ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่วัดระฆังนะครับ คนเยอะมากเลยนะครับ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่วัดระฆังเป็นจำนวนมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะครับ ที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นก็คือระฆังนะครับ มีคนไปถ่ายรูปเยอะมาก เดี๋ยวพักร้อนสักครู่หนึ่งนะครับ ข้ามฟากมาก็ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้นี้ สี่บาทห้าสิบนะครับ ใครอยากมาเที่ยววัดระฆังก็มาง่ายนะครับ คนก็มายืนพักกันตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามาทำอะไรกันบ้างที่วัดระฆังนะครับ มาขอพรสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปไหว้ขอพร พระประธานของพระอุโบสถนะครับ ของวัดระฆังด้วยนะครับ วันนี้ แล้วก็ไปขอพรสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ พรหมรังสีนะครับ คนเยอะจริงๆนะครับ ไปครับ เดี๋ยวค่อยๆไปกันนะครับ แดดร้อน นานที่จะได้มาวัดระฆังนะครับ คนเยอะมาก
กินต่อไหม
พระประธานยิ้มรับฟ้านะครับ ของวัด ระฆังโฆสิตาราม คนก็มาไหว้ขอพรพระประธานกันนะครับ ขอพรแล้วก็สวดมนต์ สวดพระคาถาชินบัญชร ออกมาด้านนอกแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ไปในพระอุโบสถนะครับ ของวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ไปไหว้ขอพรหลวงพ่อพระประธานยิ้มรับฟ้านะครับ คนก็มาวัดระฆังเยอะนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศของวัดระฆังโฆสิตารามให้ดูอีกสัก หน่อยหนึ่งนะครับ ร้อนครับ แต่ก็มีร่มให้หลบแดดนะครับ ไปครับ พระประธานยิ้มรับฟ้า
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ที่วัดระฆังก็มีถวายสังฆทานแบบผาติกรรมด้วยนะครับ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ใครสนใจวัตถุมงคลก็มาเช่าบูชาได้นะครับ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ข้างหลังผมเขาก็ถวายสังฆทานผาติกรรมกันนะครับ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
แล้วก็จะมีให้เช่า วัตถุมงคลนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
วัดระฆังก็ประมาณนี้นะครับ มี วัตถุมงคล
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ที่คนชื่นชอบกันหน่อยนึงนะครับ นานๆทีได้มาวัดระฆังนะครับ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ตอนนี้ก็เกือบจะบ่ายสองแล้ว บ่ายโมงครึ่งแล้วนะครับ ใครมีโอกาสก็มาเที่ยวที่วัดระฆังได้นะครับ
เมสุมิจฉา
มาไหว้ขอพรหลวงพ่อพระประธานยิ้มรับฟ้านะครับ
สมาธิยา
แล้วก็ขอพรสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีได้นะครับ มีสถานที่ให้นั่งพักผ่อนด้วยนะครับ วัดระฆังก็มาไม่ยากนะครับ อยู่ใกล้ๆกับวัด พระศรีรัตนศาสดารามนะครับ หรือวัดพระแก้ว ในพระบรมมหาราชวัง ใกล้ๆกับวัดอรุณนะครับ ใกล้ๆกับสนามหลวงนะครับ แต่ต้องข้ามฟาก มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เสียค่าเรือข้ามมาก็ สี่บาทห้าสิบ ไม่แพงเลยครับ บริเวณวัดก็กว้างนะครับ เพราะเหมาะสมแก่การมาทำบุญ มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพร สมเด็จพระพุทธจารย์โตด้วยนะครับ มีวัตถุมงคลนะครับ พระสมเด็จนะครับ ก็มีให้เช่าบูชา กันนะครับ วัดระฆังโฆสิตารามก็เปรียบเสมือนลำธารแห่งป่าใหญ่อีกวัดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นที่พึ่งพาของคนทั่วไปนะครับ ทั้งพุทธศาสนิกชนและศาสนาอื่นก็ตามนะครับ พอมาวัดก็รู้สึกร่มเย็นนะครับ เป็นสุข มาขอพรหลวงพ่อพระประธานยิ้มรับฟ้านะครับ ก็รู้สึกสบายใจขึ้นนะครับ จากที่เราเวียนหัวปวดหัวก็หายไป เสร็จจะได้ไปดำเนินชีวิตต่อนะครับ ไปทำงานต่อได้อย่างราบรื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดอื่นๆนะครับ ของวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ไปครับ คณะเก้าของวัดระฆังโฆสิตารามก็มีให้เช่าวัตถุมงคลด้วยนะครับ
จันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเต
เดี๋ยวจะไปดู ตรงนี้เพิ่มนะครับ
สุขีคายุโกภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อาทิเมตาทิเมเตตาตะเมเตตาตะติยานะจะอุปมังคะเร ยะหินาวาสุโตวะโอทิโตเตเตภวะทินาทินาสาสังฆตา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 
ต้นจันทร์
ปะเมระตะโตเมตาภะวะตาตาวินันติ
เดี๋ยวขึ้นไปดูตรงนี้นะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่จะเข้าไปข้างในนะครับ เดี๋ยวตามผมมาแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหอพระไตรปิฎกนะครับ ของวัดระฆัง หอพระไตรปิฎกก็สวยมากนะครับ เก่าแล้วเนี่ย มีอยู่สองฝั่ง ใครมาวัดระฆังโฆสิตารามก็มาทำบุญที่หอนี้ได้นะครับ หอพระไตรปิฎกสวยมาก เป็นหอพระไตรปิฎกนะครับ ผมก็เคยมารอบนึงแล้วนะ ขึ้นมาดูมาชม ก็สวยดีนะครับ สวยดี เป็นกุญแจ ขอล็อกไว้
เอานะเป็นชุดมาเลยนะบอก เจ้าแม่ ด้วยว่าเรามาสร้างบารมี
ข้างนอกก็ ยังใช้งานได้นะครับ ไม่เก่ามากหรอก จะมีนู่นนะครับ สวยมาก เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันเลยนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามผมนะครับที่วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้วัดระฆังโฆสิตารามผมก็เดินดูหลายๆจุดนะครับที่สำคัญนะครับ มีการทำบุญที่วัดระฆังโฆสิตารามก็หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการถวายสังฆทานแบบผาติกรรมด้วยนะครับ ผมก็เคยมาถวายสังฆทานแบบผาติกรรมนะครับ แล้วก็มาขอพรหลวงพ่อพระประธานยิ้มรับฟ้านะครับ ข้างหลังผมก็จะเป็น หอพระไตรปิฎกนะครับ ก็ยังดูดีอยู่นะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับที่วัดระฆังโฆสิตารามใครได้มาก็ถือว่าเป็น ผู้มีบุญนะครับ ข้ามเรือมาก็สี่บาทห้าสิบ อยู่ใกล้ๆวัด ดังในกรุงเทพมหานครนะครับ อยู่ใกล้ๆพระบรมมหาราชวังใกล้ๆกับวัดพระศรี รัตนศาสดารามนะครับหรือวัดพระแก้ว ใครขอพรพระแก้วมรกตแล้วจะข้ามเรือมาขอพร หลวงพ่อพระประธานยิ้มรับฟ้าก็ได้นะครับมาขอพรสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีก็ได้นะครับ ผม แนะนำให้มาทำบุญที่วัดระฆังอีกวัดหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นวัดที่ผมมาทำบุญบ่อย แล้วก็ชื่นชอบวัดระฆังโฆสิตารามมากนะครับ ที่นี่วัตถุมงคลก็มีชื่อเสียงนะครับ ยังไงผมขอขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
ผมไม่ได้เอาข้างนอก ได้บุญแล้ว คุณจ่ายไปเท่าไหร่นะห้าร้อย คุณได้บุญห้าร้อย นะ หกร้อย หกร้อย